ทุกคนพี่ต้มน้ำมะละกอทำชาใบหม่อนอีกแล้ว แล้วพี่ก็จะนำน้ำชาเนี้ยนำไปทำซุปต้มยำปลาช่อนนะคะ ก็คือคล้ายๆว่าต้มยำสมุนไพรนั่นแหละนะใช้น้ำซุปสมุนไพรนะคะ พี่ก็จะทำการตักน้ำชาออกมาดื่มก่อนสักแก้วหนึ่งแล้วพี่ก็จะตักใบหม่อนแล้วก็ใบเตยออก ส่วนมะละกอเอาไว้ทำซุปต้มยำต่อได้กินได้ จากนั้นนะคะ พี่ก็ไปหาขุดข่ารอบสวนพี่เลยรอบบ้านพี่นี่แหละนะคะ ขุดข่าขุดอะไรได้มาสักกำมือนึงเนี่ยพี่ใส่หมดนี่เลย เพราะว่าแก้คาวได้ใส่เยอะๆแบบนี้แหละ เอาไปแช่น้ำก่อนเพราะมีดิน จากนั้นก็ไปหาตะไคร้นะคะ นี่แหละดำละค่ะ ไม่ดำก็ไม่ได้เดินรอบสวนอยู่แบบนี้กว่าจะได้แกงหม้อนึงอ่ะนี่แหละ ตะไคร้สักกำมือหนึ่งจากนั้นก็เดินรอบบ้านไปอีกเลาะไปอีกอย่างหนึ่งหลังบ้านก็จะได้ใบมะกรูดนะจ๊ะนี่คือใบมะกรูดบ้านพี่ก็จะประมาณนี้แหละนี่นะนะคะ ได้ใบมะกรูดแล้วจากนั้นพี่ก็ไปเก็บผักชีฝรั่ง ใส่ต้มยำจะได้มีกลิ่นหอมดับคาวด้วยนะคะ ต้มปลาเนี่ยมันก็คือมันต้มปลาคือปลามันจะมีกลิ่นคาวอันนี้ช่วยได้นะคะ จะได้กลิ่นหอมของผักชีหน่อยชีฝรั่ง จากนั้นไปเก็บยอดมะขามอ่อนนะคะ ใบมะขามอ่อนเนี่ยก็คือช่วยเพิ่มความเปรี้ยวของต้มยำปลานะคะ นี่บ้านๆเลยสมุนไพรล้วนๆเห็นไหมได้หยิบมือหนึ่งบ้านพี่พอมีแค่นี้แหละ จากนั้นมาก็มานั่งลอกขาล้างอยู่หลายน้ำค่ะ บ้านพี่ล้างผักเยอะ ต้องล้างเยอะๆอ่ะรอบเนี้ยรอบบ้านพี่เนี่ยถึงพี่จะไม่ได้ฉีดยาแต่สวนอื่นเขาอาจจะมีละอองมาเกาะที่ผักพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องล้างหลายน้ำบ้านพี่ติดถนนเขม่าเขมินควันฝุ่นมันมาเกาะไง มันไม่ต่ำกว่า3น้ำมันต้อง4น้ำขึ้นนะคะพอน้ำเดือดๆนี่แหละพี่ทุบข่าลงใบมะกรูด ทุบหัวตะไคร้ลงใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ข่าเอาลงไปเลย ใส่นั่นแหละ ใส่พอน้ำเดือดๆรอน้ำเดือดอีกหน่อยนึง ก็จะได้ใส่ปลาเนาะเราจะได้มาใส่เนื้อปลากันนี่แหละ ทุบพริกทุบตะไคร้นี่แหละลงไปเดี๋ยวรอน้ำเดือดหน่อยพี่ไปใส่ไอ้ช่อนตัวนี้แหละลงไปน้ำหม้อนะน้ำเดือดอยู่องศาพี่ร้อนร้อนแรงมากนะคะ บ้านพี่ใช้ไฟฟ้านะ นี่กระเทียมกับหัวหอม หอมหัวแดง ก็จะใส่เยอะหน่อย แล้วพี่ชอบกินดับกลิ่นคาวได้ด้วย สมุนไพรล้วนๆนะจ๊ะ น้ำซุปพี่ก็จะแบบว่าออกสีเข้มๆหน่อย เพราะว่าใส่คนอรสต้มยำไปสองก้อนนะจ๊ะ ต้องใช้ตัวช่วยเอาไปให้พี่น้องกินด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีรสชาติหน่อยอ่ะ นี่คือหัวปลาพี่ก็จะตัวใหญ่มาก จากนั้นพี่ก็จะไอตัวเล็กลงไปอีก พี่จะใช้ชิ้นใหญ่ๆลงก่อนนะ เพราะว่าเขาจะสุกยาก งั้นพี่ก็ใส่ชูรสกับพริกลงไป นั่นแหละ ไม่ต้องคนมากนะคะ เดี๋ยวไปโดนเนื้อปลาเขามันจะออกกลิ่นคาว นี่ก็สูตรที่พี่ดูมาจากคนอื่นเขานะ นี่ จากนั้นพี่ก็มาใส่นี่ ยอดมะขาม ใบมะขามอ่อน เพิ่มความเปรี้ยวเปรี้ยว ต้มยำต้องออกรสเปรี้ยวนะจ๊ะ ต้มยำสมุนไพรปลาช่อนของพี่ อันนี้ก็ภูมิปัญญาชาวบ้านของพี่นะคะ ภูมิปัญญาของพี่เองนะ สูตรเนี้ยนะอะ สูตรต้มน้ำมะละกอชาใบหม่อนเอามาทำน้ำซุปเนี่ย ซุปต้มยำเนี่ย พอน้ำเดือดๆแล้วก็พี่ก็นี่ ใส่เห็ดมันลงไป นี่ก็จะใส่รายการสุดท้ายก็จะตบท้ายด้วยผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีฝรั่งจะส่งกลิ่นหอมนะคะ เป็นรายการสุดท้าย หลังจากนั้นก็ปิดฝาหม้อเลย สุดท้ายแล้วปิดฝาหม้อแล้วก็นี่ 1,200ของพี่เดือดฟับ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  นี่ ชิมรสปรุงรสตามใจชอบนะจ๊ะ พี่ใส่เกลือลงไปด้วย เพราะน้ำเนี่ย กลัวมะละกอทำให้น้ำซุปจืด พี่ก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะจ๊ะ ใส่ไปประมาณช้อนหนึ่งได้เนี่ย ไม่ถึงช้อนนะ แต่อย่าเกินช้อนนะ เค็มแน่ๆ เพราะว่ามันมีคนอช่วยด้วยนี่แหละ ควันออกหอมนะจ๊ะ เขาบอกเดือดฟุบๆ 1,200 องศานะจ๊ะ